อืม
ฉะนั้นว่าคำว่าของที่โยมไม่ได้ให้ มันจะมีอยู่สองความหมาย คือไม่ได้ให้ในฐานะที่ว่าไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ของตนอันนี้จะอยู่ในสิกขาบทที่สองของอทินนาทาน
ของปราชิกข้อที่สอง
อย่างเช่นว่าโยมมี ของตั้งอยู่มีพวกนมอะไรตั้งอยู่โยมยังไม่ได้ถวายพระหรอก มันเป็นของโยม ถ้าไปหยิบด้วยจิตคิดขโมย มองซ้ายมองขวาโอ้ย หิวเหลือเกินเนี่ยโยมก็ไม่อยู่มันมีหลายลัง ยกไปสักลังหนึ่งสักแพ็คหนึ่งคงไม่รู้หรอกมั้ง ของนั้นชื่อว่าของที่เขาไม่ได้ให้ถ้าไปหยิบไปยกถ้าของนั้นมีราคาได้ ห้ามาสงนั่นก็เป็นปราชิกเลย
อันนี้ก็ศัพท์คำว่าอดินนะนี่แหละ
ชื่อว่าอทินนะเหมือนกันของที่เขาไม่ได้ให้
อืม
แต่โยมเนี่ยบางคนบางท่านที่ หลวงพ่อ ผมเอา ทุเรียนมานะผมเอามะม่วงมานะ ไม่สะดวกประเคนแต่ผมถวายหลวงพ่อนะอยู่ที่โรงครัว นะ แล้วก็ บอกถวายเสร็จ ขับรถกลับไปเลยของนั้นเป็นของหลวงพ่อหรือยัง
เป็นแล้ว
เป็นของหลวงพ่อแล้วเพราะว่าให้หลวงพ่อไปแล้วแต่ของนั้นประเคนหรือยัง
ยังไม่ได้ประเคน
ยังไม่ประเคนเป็นกรรมสิทธิ์ของใคร
ของหลวงพ่อ
ของหลวงพ่อแต่หลวงพ่อจะหยิบมาฉันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แบบนี้เรียกว่าอทินนะของที่เขายังไม่ได้ให้ในฐานะที่หยิบฉันเองไม่ได้
ในฐานะ
แต่ถ้าหยิบเอามาแจกจ่ายคนนั้นคนนี้ ได้เพราะเป็นของของใคร
ของหลวงพ่อเอง
ของของหลวงพ่อนะ ว่าอทินนะนะจะมีอยู่สอง
คนละความหมายกัน
สองที่สองแห่งในอทินนาทาน หมายถึงของที่คนอื่นหวงแหน ที่ของคนอื่นหวงแหนไม่ใช่ของของเราแต่ในอทินนะข้อรับประเคนเนี่ยคือแม้จะเป็นของคนคนอื่นที่เขาไม่ให้ก็ชื่อว่าอทินนะได้เพราะไม่ได้ประเคน แม้จะเป็นของของตนที่ยังไม่ได้รับประเคนก็ชื่อว่าอทินนะของที่เขาไม่ให้เหมือนกัน
รวมทั้งที่ของไม่มีเจ้าของอะไรด้วย
ใช่ฮะรวมหมดเลยฉะนั้นเวลาที่โยมนำ
อืม ว่า
นมนำอะไรก็ตามที่มาเป็นแพ็คๆเยอะๆโยมสามารถนำไปถวายได้ก่อนเพลก็ได้หลังเพลก็ได้แต่เข้าใจทั้งโยมทั้งพระ เพราะไป เจนพร น้ำเปล่า โอ้น้ำเปล่าไม่ต้องรับประเคนโยม
น้ำเปล่าอาจารย์
ไม่ต้องประเคนโยมแต่ถ้าน้ำเปล่าที่มีเจ้าของเนี่ย เจ้าของต้องอนุญาตโยม ไม่ใช่ว่าไปบ้านโยมแล้ว
มันมีราคานะโยมนะ
เปิด โอ้น้ำเปล่าไม่ต้องมาเคนเปิดตู้เย็นได้ก็หยิบมาท่านท่านท่าน น้ำเปล่าโยมไม่ต้องมาเคนไม่ประเคนกันจริงแต่ของโยมนะ ไม่ได้น้ำเปล่าไม่ต้องประเคนโยมแต่มันจะไปโดนไอ้ข้อที่ของเขาไม่ได้ให้นั่นแหละ
ของ
มันจะไม่มีโทษในเพราะ ดื่ม
การรับประเคน
ดื่มเข้าไป ไม่มีโทษในเพราะต้องประเคนแต่มันจะมีโทษในเพราะไปหยิบของที่เขาไม่ได้ให้
ของมีเจ้าของ
จะอยู่ในข้อเป็นขโมยโยม เป็นอทินนาทาน
ถึงไม่ได้คิดจิตที่จะคิดลัก
อ่า
ความคุ้นเคยแต่ถ้าเกิดเขาต้องการคืนก็ต้องคืนให้เขาเป็นพันธไทย
ใช่
พระคุณเจ้าฉันไปกี่ขวดนะ คืนมาเดี๋ยวนี้ก็ต้องคืนให้นะ เพราะว่าเป็นพันดาไทย พันดาไทยยังนะเป็นกีว่า
ฉะนั้นในในช่วงที่โยมนำพวกนมไปถวายแบบนี้นะก็แบบหลวงพ่อโยมนำนมมาถวายหลวงพ่อนะวางไว้ ตรงนู้นประมาณสิบแพ็คสิบกล่องถ้าหลวงพ่อต้องการจะฉันยังไงก็ให้คนวัดให้สามเณรถวายหลวงพ่อนะ นมนั้นน่ะก็สามารถเก็บไว้ได้ โดยไม่มีโทษแต่จะเก็บพวกอาหารไว้เนี่ยเก็บไว้ในกัปปิยกุฎี เพราะว่าถ้าไปเก็บในที่อยู่ของตนที่จะทำให้เป็นอาบัติในพระสเสยยาบัตินอนร่วมก็ไม่ได้อีกโยม ไม่ได้อีกนะมันมีขั้นตอนเยอะ
กัปปิยกุดี โยมงงเลยครับอาจารย์ถ้ากัปปิยกุดีเนี่ยต้องขยายความ นะแต่ว่า มันกว้างเหมือนกัน
มันกว้างเอาเป็นว่า
อ๋อบอกว่าโรงครัว
มันจะมีขั้นตอนเยอะ ในกรณีที่โยมนำของมาถวายแล้ว มันเป็นอาหารพระไม่สามารถรับประเคนแล้วเก็บไว้ ข้ามคืนได้ รับประเคนก็ต้องฉันเช้าชั่วเที่ยงถ้าเลยเที่ยงไปแล้วก็ต้องสละไป นะสละไปถ้าไม่สละก็ไม่ต้องไปฉันอะไร ถ้ารูปหนึ่งรูปใดก็ตามรับอาหารนั้น แล้วเก็บไว้ข้ามคืนแล้วนำมาฉัน ในวันรุ่งขึ้นจะฉันตอนไหนก็แล้วแต่ในขณะที่หยิบขึ้นมาเพื่อที่จะฉันต้องอาบัติทุกกฎ ในขณะที่ฉันเข้าไปล่วงลำคอลงไปเป็นอาบัติปาจิตตีทุกๆคำกลืน เป็นอาบัติปาจิตตีเนี่ยเพราะฉันอาหารที่เก็บสั่งสม เนี่ยเป็นแบบนี้ ฉะนั้นมีตู้เย็นในวัดก็ไม่แน่ว่าจะดีนะ ถ้าเกิดว่าโอ้ถนอมอาหารไว้เก็บอาหารไว้แต่อาหารนั้นภิกษุรับประเคนไว้และเก็บข้ามคืนไปเนี่ย ถามว่าถนอมอาหารไหมถนอมอาหารเก็บไว้ได้นานนะได้นานแต่ว่ามันเป็นปัจจัยแก่การต้องอาบัติปาจิตตีเนี่ยเพราะเก็บสั่งสมได้ ฉะนั้นเมื่อมีตู้เย็นในวัดถามว่าดีไหมดี และจะทำยังไงก็ให้ อนุปสัมบันให้สามเณรไปเลย ให้สามเณรไปบริหารจัดการเป็นของสามเณรไป
เป็นเป็นให้โยมช่วยใช่ไหมครับอนุปสัมบันช่วย
ให้โยมช่วยก็ได้ให้คนวัดช่วยหรือให้สามเณรช่วย นี่เป็นการศึกษาร่วมกันถ้าเราเข้าใจกันแบบนี้นะโยมนะ งดงาม พระก็ไม่มีโทษในเพราะ การกระทำผิดพระวินัยในข้อนั้นๆญาติโยมทั้งหลายก็ได้มีส่วนช่วยขนขวายไวยาวัจจมัย นะมีการช่วยขนขวายให้ถูกต้อง ฉะนั้นเกี่ยวกับกาลิกเนี่ยมีอยู่สี่อย่างโยมหนึ่ง ยาวะกาลิก สอง ยามะกาลิก สาม สัตตหกาลิก สี่
ยาวะชีวิ
ยาวะชีวิก นะมีอยู่สามอย่าง ยาวะกาลิกคือเป็นพวกอาหาร ขาธนียะโภชนียะ ไอ้โภชนะคือพวกข้าวสุกขนมสดขนมแห้งปลาเนื้อ เนี่ย ข้าวสุกขนมสดขนมแห้งปลาเนื้อข้าวสุกก็ทำมาจากชาติเจ็ดชนิดมีอะไรบ้างครับอาจารย์ธัญชาติเจ็ดชนิด ข้าวสาลี ข้าวเจ้าข้าวเหนียว ข้าวฟ่าง
ข้าวละมาน
หญ้ากับแก้ข้าวละมานลูกเดือย
ลูกเดือย
นะ ก็เจ็ดชนิดนี้ พระภิกษุไม่สามารถที่จะ ฉันเลยเที่ยง
ม
จะจะมีจะฉันได้กับเช้าชั่วเที่ยง
ี มีเนื้อความใน คำอธิบายนะครับพระอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวขออ่านให้
นิมนต์ครับ
ฟังนิดหนึ่งนะครับ กาลิกสี่ที่พระอาจารย์ได้แสดงเมื่อสักครู่นี้ก็ มาจากตรงนี้เหมือนกันนะมีส่วนหนึ่ง จึงจะจำแนกไปตามนี้ก็แล้วกันจะเห็นภาพกว้างๆก่อน ในกาลิกทั้งสี่ประเภทนั้นท่านบอกว่าหนึ่งธัญชาติแม้ทั้งหมด ก็คือข้าวอย่างที่พระอาจารย์ได้แสดงแล้วนะข้าวทั้งเจ็ด นะไม่ใช่เฉพาะข้าวเจ้าเรานะ ข้าวเหนียวฟางข้าวละมานลูกเดือยนะหญ้ากับแก้ต่างๆก็ชื่อว่า ธัญชาติทั้งหมด แล้วก็สิ่งที่อนุโลมกับ ชาติที่อนุโลมกับข้าวด้วย มีอะไรบ้าง ได้แก่มหาผลโยมเคยได้ยินไหมมหาผล อ่าได้ยินที่ไหนโยม สัมมนาเรื่องน้ำปานะใช่ไหม เออมีมีหัวข้อน้ำปานะมหาผลน่ะ มหาผลนี่ไม่ได้ไปสอบมหานะ นะแต่เป็นผลไม้ที่มีคติเป็นอาหารเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยโยมมหาผล มีอะไรบ้างมหาผลเนี่ยนี่เลย ลูกตาลลูกมะพร้าวขนุนสาเกน้ำเต้าฟักเขียวแตงโมนะเป็นถ้าเป็นน้ำมากก็จะเป็นแตงกวาตรงนี้นะติพุทธะ แตงไทย นู่นจับเดียวกันวงเล็บเอาไว้ที่นะแตงไทย แล้วก็เป็นแตงกวาก็มีเอาแตงไทยฟักทอง และก็ อปราณชาติกันไปด้วย ชาติคืออะไรคือผักอ่าคือพืช เม็ดพันธุ์ที่ไม่ใช่ข้าวเป็นตระกูลถั่วนะโยม เนี่ยอปราณชาติถั่วเขียวถั่วเหลืองอะไรต่างๆนะตระกูลถั่วทั้งหลายเรียกว่าอปราณชาติ ทั้งหมดนะของกินอื่นใดก็แล้วแต่ เป็น รากในป่าใบไม้ก็แล้วแต่ ดอกไม้ผลไม้ในป่าเป็นต้น ย่อมแผ่ไปให้สำเร็จเพื่อเป็นอาหารทั้งหมดนั้นชื่อว่า ยาวกาลิก ทำไมชื่อว่ายาวกาลิกก็ว่า เป็นของที่จะต้อง บริโภคชั่วระยะเวลา จนถึงเที่ยงวันคำว่าชั่วระยะเที่ยงวันตั้งแต่อรุณขึ้นจนถึง เที่ยงวันเกินเที่ยงไป ไม่ได้อันนี้คือ ที่กล่าวมาทั้งหมดอันนี้คือ ยาวกาลิก ครอบคลุมนะครอบคลุมทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลไม้ขาธนียะมหาผลต่างๆนะ ทุกอย่างส่วนต่อมาก็จะมีน้ำปานะแปดชนิดอันนี้ เป็นยามกาลิก น้ำแปดชนิดมีอะไรบ้างคือน้ำมะม่วง เป็นน้ำไม่ใช่ผลนะ น้ำน้ำที่กรองแล้วอย่างถูกต้องตามพระวินัยน้ำมะม่วงน้ำว่าน้ำกล้วยมีเม็ดน้ำกล้วยไม่มีเมล็ดน้ำมะสา น้ำมะปรางหรือว่าองุ่น น้ำเง่าบัว น้ำลิ้นจี่และ น้ำผลไม้ลูกเล็กๆเหล่าใดที่อนุโลมเข้ากับปานะแปดชนิดเหล่านั้น มีลูกหวาย มะขามมะง่วมะขวิดสะค้อและลูกเล็บเหี่ยวเป็นต้นมีอธิศัพท์ด้วยนะเป็นไว้ทั้งหมด เหล่านี้อันอนุปสัมบันขยำด้วยน้ำเย็น ก็ดี สุกด้วยแสงแดดก็ดีชื่อว่ายามกาลิกเพราะของที่จะต้องเก็บไว้บริโภคชั่วระยะเวลา ปัจฉิมยามแห่งราตรี อันนี้ตลอดหนึ่งคืนหนึ่งโยมตั้งแต่อรุณขึ้นมา ยาวไปเรื่อยๆจนถึงก่อนอรุณขึ้นวันใหม่ คือยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะเก็บไว้ได้ว่าง ยาวระยะเวลาจะยาวกว่า ตรงนี้มีนัยยะตรงนี้หนึ่งว่า ผลไม้เนี่ยน้ำผลไม้ทุกอย่างเลย แต่ต้องเว้น น้ำมหาผลนะโยมนะ มหาผลที่กล่าวไว้แล้วตั้งแต่ใน เรื่องของยาวกาลิกนะเอามาทำเป็นน้ำปานะไม่ได้นะ แม้จะคั้นถูกต้อง ทำถูกต้องตามพระวินัยนะให้อนุปสัมปันขยำต่างๆถ้าเป็นพระขยำนี่ทำได้ไหมครับน้ำปานะเนี่ย พระทำเอง
พระทำเองใช่ไหมฮะ
ครับก็น้ำผลไม้นี่แหละ
ทำเป็นน้ำปานะ
น้ำมะม่วง พระ
ต้องภายในภายในการ
ภายในการ
เช้าชั่วเที่ยง
เช้าชั่วเที่ยง
โยมถวายมะม่วงมาแบบนี้ท่านไม่อยากจะฉันเป็นแบบ เนื้อมะม่วงต้องการฉันเป็นน้ำมะม่วงท่านก็ไปทำเป็นน้ำปานะเองเลย
ทำเองพระทำเองก็ได้แต่
ทำเองใช่ ฉันได้เช้าชั่วเที่ยง
เช้าชั่วเที่ยงโยมเวลาไม่ได้แล้วฉันเหมือนกับยาวกาลิกเลย
ใช่ฉันมัน ไม่ได้โยม อย่าว่าแต่แบบนั้นเลยโยมรับผลไม้มารับประเคนมาให้อนุปสัมบันทำเป็นน้ำปานะช่วงบ่ายยังไม่ได้เลย เพราะนับมารับมาพร้อมทั้งวัตถุ มีเก้าอย่างนี้โยม
เก้าอย่าง นี่เก้าอย่าง
ไม่มีอาทิศัพท์โยม เราจะรู้ว่าแค่นี้หรือแค่ไหนอยู่ที่ว่ามีอาทิศัพท์ที่แปลว่าเป็นต้นไหม ไม่ไม่เอาขนาดโยม เอาตามที่ท่านกล่าวไว้จำแนกชนิดไว้
มีชื่อเอาไว้
เพราะว่า เดี๋ยวจะไปเข้าใจว่าถ้ามันลูกขนาดนี้เท่ากับบ้านมันไม่ได้ลูกใหญ่มันจะเป็นมหาผลไหมก็เป็นโยมมะพร้าวลูกเล็กลูกใหญ่ขนุนสาเกอะไรลูกเล็กลูกใหญ่
สับปะรดนะคะ
อืม อ่า สับปะรดไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในมหาผลนะ
สับปะรดไม่ไม่อยู่ในมหาผล
มหาผลแค่เก้าอย่างนี้โยมไม่มีอาทิศัพท์ ได้โยมได้ไม่ใช่มหาผล ได้โยมได้ทำให้มันถูกต้องได้มหาผลคือมีอยู่เก้าอย่างถ้าหากว่ามันมีอาทิศัพท์เนี่ยตรงนี้แหละจะทำให้เราตัดสินยากเลย
ทวนอีกนิดหนึ่งเนาะ
เพราะว่าถ้ามีอาทิศัพท์เนี่ยเอ๊ะอะไรก็ตามที่ใหญ่ๆเราจะคิดไว้ก่อนเลยว่า เออมันน่าจะเข้ากับมหาผลอย่างเนี้ย
มีเก้าอย่าง ตาลมะพร้าวขนุนสาเกน้ำเต้าฟักเขียวแตงไทยแตงโมฟักทอง นะตาลมะพร้าวขนุนสาเก น้ำเต้าสองฟักสองแฟงก็ได้นะ <laughs> สองฟักกับสองแฟง <laughs> ก็ได้เหมือนกันนะอาจารย์ท่านบอกอันนี้นะจำพระอาจารย์มา วิธีการจำก็แล้วแต่การจำแต่จำอันไหนจำได้เร็วจำได้นานก็ใช้ตัวนั้นโยมนะแต่ให้รู้ว่ามีแค่เก้าอย่าง นะ สับปะรดเมื่อสักครู่นี้โยมใช่ไหม สับปะรดนี่ภาษาไทย ภาษาอีสานก็เรียกหมักนัด นะ <laughs> หมักนัดนี่ อ่าเป็นผลไม้ที่เอามาทำน้ำปานะได้นะน้ำปานะได้โยม
เดี๋ยวขอขออนุญาตเสริมนิดหนึ่งนะครับ
พูดว่าเป็นน้ำเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวโยมขออนุญาตนิดหนึ่งนะ เมื่อกี้นี่โยมถามเกี่ยวกับเรื่องของการทำ น้ำปานะของพระใช่ไหม คือจริงๆตัววัตถุที่ที่พระรับเนี่ยมันเป็น ยาวกาลิก เมื่อตอนที่พระรับวัตถุที่เป็นยาวกาลิกแล้วเนี่ยจะทำเองก็ตาม จะใช้ให้สามเณรทำให้ก็ตาม ก็ไม่สามารถจะใช้ เวลาวิกาลได้จับที่ตัววัตถุนะ แต่ถ้าหากว่ามันถูกแปรสภาพเป็นน้ำแล้วเนี่ย ไอ้ตัววัตถุนั้นมันเป็นอะไร
ยามะกาลิก
ยามากาลิก เมื่อมีการถูกแปรสภาพเป็นยามากาลิกไปแล้วเนี่ยพระสามารถจะฉัน
ในเวลาวิกาลได้
ได้ ในเวลาวิกาลได้คืออยู่ที่ที่วัตถุที่ตัวเขารับมาทีแรก
มันอยู่ที่เจตนาต้องสละก่อนไหมคะ
เอาเอาตอนรับ
ฮะ
ก็คือทำก่อนแต่ว่าต้องเจตนาสละไปแล้วก็อาจจะให้ญาติโยมหรือว่าสามเณรประเคนหลังหลังทีหลัง
คือ ประเด็นที่ถามสืบเนื่องมาจากว่า พระสามารถทำน้ำปานะ
นะได้ไหม
ฉันได้ไหมเรากลับไปที่คำถาม ถ้าหากว่าพระสามารถทำน้ำปานะฉันได้ไหมก็หมายความว่าจะต้องทำจากสิ่งที่ไม่ใช่ปานะก่อน ก็คือทำจากผลไม้ที่ไม่ใช่มหาผล พระสามารถทำได้แต่ฉันเช้าชั่วเที่ยง ในขณะที่รับ วัตถุนั้นนั้นมารับผลไม้นั้นมาผลไม้ที่รับเป็นยาวะกาลิกหรือยามะกาลิก เป็นยาวะกาลิกฉันได้เช้าชั่วเที่ยง พระภิกษุจะทำหรือให้ญาติโยมทำให้สามเณรทำก็ฉันได้เช้าชั่วเที่ยงเหตุเพราะว่ารับมาพร้อมกับวัตถุคือรับยาวะกาลิก แต่ถ้าหากว่าเป็นน้ำปานะมาเลย เป็นน้ำปานะมาเลยเนี่ยก็สามารถฉันได้ ตั้งแต่รับประเคนนั่นแหละก่อนที่อรุณจะขึ้นอรุณวันใหม่จะขึ้นแบบนี้
สรุปก็คือเอาตอนตอนรับ รับตอนที่รับนะเป็น
รับอะไร
ยาวกาลิกหรือว่ายามกาลิกรับเป็นโภชนะต่างๆผลผลไม้มันส่งข้อในขาธนิยะ นะก็อยู่ในยาวกาลิกแต่ถ้ารับเป็นน้ำ แล้วถูกต้องไม่ได้มีการต้มอะไรต่างๆคั้นถูกต้องอันนี้ก็เป็นยามกาลิก
แต่แต่
เบกครับ
คำว่ารับตรงนี้ต้องหมายถึงการรับประเคนนะ
ใช่ใช่
รับประเคน
แต่
รับ
รับประเคน
ถ้าหากว่าโยมมาถวายมะม่วงแล้วก็ถวายอาจารย์นั่นแหละ อย่างเนี้ยยังไม่ได้รับประเคนอย่างนี้โยมไม่ชื่อว่ารับในที่นี้นะ
อันนี้ก็ไม่ได้อีก
โยมจะเอาไปทำน้ำปานะหรือเณรจะเอาไปทำก็
ก็ได้
ได้มาถวายได้
อ่า
ตรงนี้ต้องเป็นการรับแบบรับประเคนด้วย
ใช่รับประเคน
ใช่
ไม่ใช่รับแบบว่าอ่า หลวงพ่อโยมนำมะม่วงมาถวายเข่งหนึ่ง วางไว้นู่นนะแบบนี้ รับแบบนี้ไม่ใช่ว่ารับประเคนสามารถทำน้ำปานะได้ไหมได้ใครทำอนุปสัมบันพระจะไปทำได้ไหมไม่ได้เพราะยังไม่ได้รับประเคนถ้าพระไปทำแล้วรับประเคนโยมจะทำให้ต้องอาบัติเนี่ยเพราะฉันของที่ไม่ได้รับประเคนเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้อีกนะ
ได้
นั้นเกี่ยวกับเรื่องของน้ำปานะนี่ก็ก็ต้องทำความเข้าใจนะ
ไปจับก่อนอีก มันจะเป็น
เดี๋ยวขอขออนุญาตนิดหนึ่งนะเมื่อกี้โยมโยมไก่เขาถามว่า คือไอการสละมันมีสองแบบใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย การสละแบบเด็ดขาด กับไม่ขาด คือไม่ขาดหมายถึงว่าผมรับมะม่วงมา แต่ว่าผมต้องการที่จะฉันแบบน้ำแล้วไว้ฉันตอนบ่ายบ่ายโมงอย่างเนี้ยแล้วให้เณรทำอันนี้ไม่ได้แต่ถ้าว่านัยยะเดียวกันก็คือสละแบบเด็ดขาดแล้วเณรเป็นผู้ฉลาดแล้วทำมาถวายเป็นน้ำปานะอันนี้ได้
ใช่ใช้ได้
มันจะมีนัยยะแบบนี้อีกนะ
แปลก และถ้าหากว่าเวลาที่โยมนำน้ำอ้อยมาถวายโยม น้ำอ้อยนี่ต้องระวังให้ดีนะ ทำไมต้องไประวังน้ำอ้อยด้วย <laughs> โยมอาจจะสงสัย ถ้าน้ำอ้อยที่มีกากโยม มันจัดเป็นยาวะกาลิก จัดอยู่ในตระกูลของอาหาร พระฉันน้ำอ้อยที่ไม่ได้กรองโยมมีกากของน้ำอ้อยอยู่คือเข้าหีบอ้อยแต่ว่า เขาไม่ได้กรองมันมีกากปนมาน้ำอ้อยประเภทนั้นเป็นยาวกาลิกฉันได้เช้าชั่วเที่ยง แต่ถ้าหากว่าน้ำอ้อยที่ไม่มีกากเป็นสัตหกาลิกฉันได้ เจ็ดวันโดยที่ไม่เจืออามิตร ในเพราะมีเหตุป่วยไข้ไม่สบาย อ่อนเพลียอย่างนี้เป็นต้น
ขอโอกาสค่ะแล้ว
แต่ฉันแบบน้ำปานะก็ได้
แล้วแล้วพักกองเองได้ไหมคะ
พระกรองเองไม่ได้โยม
กองเองก็เป็นสัตกาลิก
ไม่ได้ไม่ได้ ชื่อว่าทำเอง
กองก็จะส่งเคราะห์เข้ากับธรรมเหมือนกันกอง
ที่อาจารย์พูดถึงการต้มเมื่อกี้นะคะขยายความให้ฟังหน่อยอะค่ะเพราะน้องไก่จะมีเป็นพวกน้ำมันตูมต้มอะไรอย่างเงี้ยเยอะค่ะพวกต้มต้ม
น้ำมะตูมครับอาจารย์
ต้องดูว่าสิ่งนั้นเป็นอะไร เป็นกาลิกอะไรมะตูมเป็นยาวะกาลิก หรือเป็นยาวะชีวิต มะตูมเนี่ยผลมะตูมเนี่ย เขากินเป็นอาหารไหมในชนบทนั้นๆบางอย่างนะดิบเป็นยา สุกเป็นอาหาร นะบางที่เขาก็มีการแยก นะช่วงดิบ ช่วงสุก ฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องของการวินิจฉัยว่าเป็นกาลิกไหนอยู่ที่ชนบทนั้นๆ เขากินเป็นอะไร ถ้ากินเป็นอาหาร ยังไงมันก็คืออาหาร เอาไปต้มไม่ได้ทำน้ำปานะโดยผ่านกระบวนการวิธีการต้มไม่ได้ แต่ถ้าหากว่ากินเป็นยา เขาไม่กินเป็นอาหารไอ้คำว่ากินเป็นยากินเป็นอาหารก็คือกินเป็นยาก็รักษาโรคกินเป็นอาหารคือหิวกินเพื่อแก้หิว นะ อย่างเช่นยกตัวอย่างเกี่ยวกับ สิ่งที่พระองค์ไม่ได้ตรัสไว้โดยตรง ว่านหางจระเข้ แบบนี้เนี่ยโยม เวลาหิวขึ้นมา ก็โอ้ยกินหางจระเข้ทานหางจระเข้แบบอิ่ม แบบนี้มีมีใครกินไหม อย่างเช่นกาแฟ กาแฟ พระองค์ไม่ได้ตรัสว่ากาแฟเป็นยานะ ไม่ได้ตรัสไว้ เมื่อไม่ได้ตรัสไว้ก็ต้องมาดูว่ามีใครกินกาแฟแบบอาหาร ไปละ ไปร้านขายกาแฟ กาแฟสองชาม หิวเหลือเกิน แล้วก็มาตักกินกล้วมกล้วมกล้วมแบบอาหารโอ้ยอิ่มไม่มีใครโลกนี้ไม่ไม่เคยมีใครทำแบบนั้น ในฐานะเช่นนี้โยม ถ้าหากว่าเขาไม่ได้กินในชนบทนั้นเพื่อสำเร็จเป็นอาหาร ถ้ามีสรรพคุณเป็นยาก็เป็นยาอย่างกาแฟเนี่ย ต้องมีเหตุนะไม่ใช่เป็นยาแล้วก็ นึกอยากจะฉันก็ฉันนะไม่ได้ ก็เทียบง่ายๆโยมโยมไม่ได้เป็นไม่ได้ป่วยไข้อะไรเลย เช้ามาก็โอ๊ยแม่อยากจะฉันพาราสักสองเม็ดเหลือเกิน กินพาราไปสองเม็ดอีกวันหนึ่งโอ๊ยอยากจะกินพาราสักสองเม็ดเหลือเกินไม่มีใครทำแบบนี้นะ ปวดหัวเอ้าฉันพาราแก้ปวด อย่างนี้แหละเรียกว่ามีเหตุความจำเป็น
ในในนัยยะนี้เนี่ยถ้าใบชาที่ชงก็เป็นกรณีที่ใช้อย่างนี้ได้ด้วยเหมือนกันไหมคะพระอาจารย์
เจริญพรโยม ใบชาเนี่ยไม่มีใครกิน กินอิ่ม
เอาอิ่ม
ใช่
ค่ะ
มะนาวก็เหมือนกัน มะนาวเนี่ยเป็นน้ำปานะ หรือเป็นเป็นธรรมธรรมเป็นน้ำมะนาวเนี่ย ก็เป็นน้ำปานะแต่มะนาวเป็นลูกๆเนี่ย เป็นอาหารหรือเป็นยา
เป็นอาหาร อาหารก็ได้ยาก็ได้
เป็นอาหารนะ
ค่ะ
ระหว่างส้มเขียวหวานกับมะนาว โยมหิว แม่ค้า ส้มเขียวหวานสองกิโลอีกคนแม่ค้ามะนาวสองกิโล โยมจะโยมจะสั่งมีใครกินมะนาวอิ่ม หิวเหลือเกินกินมะนาวแบบอิ่มเลย ไม่มีนะ ในฐานะเช่นนี้มะนาวไม่ได้พระองค์ไม่ได้ตรัสว่ามะนาวเป็น ยาโดยโดยพระดำรัสของพระองค์ในฐานะเช่นนี้ให้ดูว่าในชนบทนั้นๆเขากินมะนาวแบบไหน ถ้ากินแบบ ทำให้หายหิวกินแบบอาหารมะนาวเป็นอาหารถ้าไม่ใช่ มะนาวมีสรรพคุณเป็นยาเป็นยา
อืม
เอายานั้น มาคั้นทำเป็นน้ำปานะกรองถูกต้องเป็นน้ำปานะแต่ถ้าหากว่าพระภิกษุ ป่วยไข้ไม่สบายเกิดไม่ระบาย ต้องการที่จะระบายโดยใช้มะนาวไม่ต้องกรองก็ได้โยม โยมถวายมาให้ทำกัปปิยะพระสามารถไปฝานไปทำอะไรเอง แม้จะมีกากมีอะไรไม่มีโทษเพราะอะไรฉันเป็นยาไม่ใช่น้ำปานะ
อ๋อ
ยังไม่สามารถทำกิจได้อาหารกิจก็คือกินแล้วบำบัด
ค่ะ
โรคหิว
น้ำชาเป็นกาลิกไหนอยู่ที่ว่าเขากินชาแบบไหน นะเขากินชาแบบไหน ถ้าเกิดว่าโยมไก่ว่าหิวขึ้นมาไปสั่งชามาสักสามกิโล นะ โอ้โหอิ่มแน่แล้วกินแบบ สำเร็จอาหารกิจนะ ไม่ไม่กินนะ แสดงว่าชาไม่ได้มีคุณสมบัติในฐานะ ที่เขากินเพื่อบำบัดความหิว ในฐานะเช่นนี้ก็ตัดไปเลยว่าชาเนี่ยไม่ใช่อาหารไม่ใช่ยาวะกาลิกชาเนี่ยเป็นน้ำมาเลยไหม ไม่เป็นมันเป็นใบๆนะเป็นใบๆนะใบชาก่อนนะถึงเอาไปชงแล้วถึงจะเป็นน้ำชา แล้วเป็นเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยไหมไม่เป็น ก็อยู่ในกลุ่มของยาวะชีวิตเพราะยังไงเสียถ้าเป็นของที่จะต้องกลืนกินเข้าไปนะไม่จัดเป็นยาวะกาลิกก็ต้องเป็นยามะกาลิกถ้าไม่ใช่ยามะกาลิกก็ต้องเป็นสัตตหกาลิกถ้าไม่ใช่สามอย่างนั้นก็ต้องอยู่ในยาวะชีวิตแล้วมันมีสรรพคุณในไหน เราก็บำบัด อาการป่วยไข้โดยอาศัยชานั่นแหละ ถ้าโยมไม่มีปัญหาแต่ถ้าพระเนี่ยต้องมีเหตุ
อ๋อ พระอาจารย์คะถ้าสมมติว่าเราไปเข้าปั๊มแล้วเราเข้าเอ่อร้านอเมซอนอย่างนี้เจ้าค่ะแล้วเราสั่งชาดำเย็น แล้วเอ่อมาปะมาถวายพระเลยถ้าในกรณีนี้เนี่ยพระท่านการคือรับมาเพื่อแก้กระหายแค่นี้เพียงพอไหมเจ้าคะ
แก้กระหายเพียงพอ
ค่ะแต่ชาดำเย็นมันผสมน้ำตาลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใน เจนพร
ค่ะ แต่กินแล้วอีกสองแก้วนี่คืออิ่มเลยนะคะพระอาจารย์
ถ้าแก้ สองแก้วอิ่มอิ่มแน่ๆทีนี้
อิ่มค่ะ อิ่ม
โยมถามว่าหาย นะเวลาที่พูดถึงแก้กระหายเราจะนึกถึงน้ำน้ำปานะ ใช่ไหม
ค่ะ
ขบวนการทำน้ำปานะเนี่ยไม่ผ่านความร้อน ไม่ผ่านความร้อน
อืม โอเค
ถ้าหากว่าเป็นชาที่ท่านฉันก็คือท่านก็ใส่ใจ ในสรรพคุณของยาและ เหมาะกับ อาการที่ท่านเป็น
ค่ะ
คำว่า มีเหตุเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเหตุนี้อย่างเดียวเหตุอะไรก็ได้ที่มีชาเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้อาการนั้นๆมันระงับไป อันนี้ชื่อว่ามีเหตุ แบบนี้ ฉะนั้นเวลาที่พระจะ ดื่มหรือจะ กลืนกินของที่เป็นกาลิกใดเข้าไปเนี่ยก็ต้อง ดูเหตุความจำเป็นในคราวนั้นๆต้องมนสิการให้ดี
อย่างนี้เละเลย
น้ำชาดำเย็นคือ
เพราะมันต้ม
ขบวนการใดๆก็ตามที่มันผ่านความร้อน ที่ไม่ใช่สุกด้วยแสงแดด
ใช่นะคะ
มันจะไม่ใช่
อันนี้ต้องระวัง
น้ำปานะ
ใช่ ขอบพระคุณค่ะ อ่าใช่งดเลย